สวัสดีครับผมฟุกกล้วยสารพัดเครื่องมือช่างที่สาวก Fluke ต้องมีวันนี้จะพาไปดูอะไรมาติดตามกันครับผม ครับวันนี้อยู่กับผมนะครับตัวนี้เลย TC01B Boy นะครับ ตัว TC01B Boy นี้นะครับมันคืออะไรมันคือกล้องถ่ายภาพความร้อนนะครับสำหรับใช้กับสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะตัว iOS นะครับถ้าเป็น Android ต้องเป็น TC01A Mode นะครับวันนี้อยู่กับผมเป็นตัว TC01B Boy นะครับ ลักษณะการใช้งานง่ายมากครับเพียงแค่เอาตัวปลั๊กอินนะครับเสียบเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเสียบปั๊บปึ๊บนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ไอคอนขึ้นมาข้างหน้านะครับเราก็กดเอาลาวไปนะครับก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยง่ายมากๆแค่นี้เองนะครับเพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันมาพร้อมกับตัวปลั๊กอินก็เริ่มใช้งานได้เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างดีแค่ไหนมาดูกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานเนี่ยใช้ยังไงง่ายจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูมา อันนี้คือรถยนต์ Toyota D4D นะครับเดี๋ยวผมจะส่องตัวเครื่องยนต์ให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่อุณหภูมิ70องศานะครับประมาณ70องศา69ถึง70องศานะครับเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิของตัวหม้อน้ำกันว่าเท่าไหร่นะครับนี่นะครับนี่หม้อน้ำนะครับ ถ้าเราไปจับเผลอไปจับปั๊บเนี่ยรับรองได้เลยว่ามีมือพองแน่ๆนะครับตอนนี้อุณหภูมิ55องศานะครับเห็นไหมฮะ ง่ายแค่นี้เองนะครับแล้วฟังก์ชันที่สำคัญของมันก็คือมันสามารถที่จะถ่ายรูปจริงได้ด้วยนะครับทำวิดีโอจริงได้เลย นี่โดยการเปิดกล้องนะครับนี่นะ แนวนอนก็ได้ครับแนวตั้งก็มีนี่แนวตั้งก็ดีแนวนอนก็ได้นะฮะ เราสามารถใช้เครื่องนี้นะในการที่จะ ตรวจสอบนะครับความร้อนในแต่ละจุดต่างๆของห้องเครื่องนะครับ ด้านในนี่อุณหภูมิ100องศาเลยนะร้อนมากๆเดี๋ยวเราลองไปดูแอปพลิเคชันอื่นๆอีกบ้างนะครับว่ามันจะสามารถเอาไปถ่ายได้อีกบ้างเดี๋ยวเราไปดูครับ
เอาละครับ เข้ามาในส่วนของ App Store นะครับ ถ้าเป็น iOS ก็พิมพ์คำว่า Fluke IC ถ้าเป็น Android ก็เข้า Play Store เนาะ ชื่อเดียวกันนะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ จากนั้น plug in นะครับตัว TC01 เข้าไปนะก็จะโชว์ interface แบบนี้ สามารถเปิดกล้องได้ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ปรับค่าความสว่าง ค่า contrast ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ item ลับเลยอันนี้ของเด็ดก็คือสามารถเพิ่มจุดนะครับ ของตัวอุณหภูมิได้ถึง 5 จุดเลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะ specific ได้เลย จะเอาตรงไหนนะ ตั้งเป็นเส้นก็ได้นะ เป็นเส้นได้ถึง 5 เส้นเช่นกันนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ครับผม พอเราถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ export ออกไป ส่งไลน์ส่งอีเมลให้หัวหน้าได้เลย generate ออกมาเป็น report แบบนี้เลยครับผม
เอาละครับจากที่เราได้ดูแอปพลิเคชันในการส่องตัวเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับว่าเครื่องยนต์มันร้อนหรือมันไม่ร้อนยังไงนะครับเอาไป adapt apply กับอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูข้างบน เดี๋ยวเราจะบินไปข้างบนกันไปดูอะไรติดตามมาดูกันครับผม เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ชั้นดาดฟ้าแล้วข้างหลังผมนี่คือโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองส่องแผงโซลาร์เซลล์กันดูนะครับว่าจะเห็นอะไรบ้างนะครับมาดูกันครับอันนี้ก็จะเป็นการส่องดูแผงนะครับตัวโซลาร์เซลล์นะครับบางจุดก็จะเป็นจุดร้อนนะครับนี่ นะจุดร้อนนะ เราอาจจะต้องเข้าไปดูนะตรวจสอบว่ามันเป็นจุดร้อนเพราะอะไรเนอะนะครับนี่นะประมาณนี้ โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเห็นอะไรในอินเวอร์เตอร์บ้างมาดูกัน เอาครับนี่คืออินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวเราลองใช้กล้องความร้อนส่องดูนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเราจะเห็นอะไรกันนะครับมาดูกันนะครับ นี่นะครับเราเห็นอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมเราเห็นขั้วต่อนะครับอุณหภูมินะ58 57เห็นไหมฮะนี่เห็นไหม นะครับนี่ สามารถส่องดูนะครับ ตู้นี้ก็ได้ฮะปึ๊บ นี่นะ โอเค นี่นะฮะอุณหภูมิประมาณ46องศาไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ อุ่นๆอุ่นๆโอเค เอาละครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับสำหรับการแอปพลิเคชันนะครับประยุกต์ใช้ตัวกล้องนะครับ TC01B นะครับตัวนี้นะครับลองหาไปซื้อจับจองกันดูผมคิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ TC01B นะครับใช้งานง่ายครับแค่ plug in กับโทรศัพท์ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับเราสามารถส่องภาพความร้อนได้ตั้งแต่มอเตอร์นะครับตู้ MDB นะแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับรวมไปถึงห้องเครื่องต่างๆใช้ได้หมดเลยตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าท้องฟ้ามีอะไรมา
Chippy chippy chappa chappa ruby ruby.